بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องร่วมกับชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องจากเนียมัตบารักัตที่เราได้รับนะครับจากชีวิตที่มีอยู่ทุกลมหายใจโดยเฉพาะนะครับได้มีโอกาสได้เข้ามาสู่ในเดือนรอมฎอนนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ 17-18 รอมฎอนไปแล้วนะครับตรงกับปฏิทินนะครับสากลทั่วไปก็ 18 เมษายนเป็นวันจันทร์ที่เราจะต้องเริ่มทำงานนะครับในตอนที่ 731 พี่น้องเหลือเวลาอีก 2-3 วันก็จะเป็นช่วง 10 วันสุดท้ายแน่นอนครับเราก็คงจะมาคุยกันในเรื่องของ 10 วันสุดท้ายนะครับค่ำคืนไลลาตุลกอดร์สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้ศรัทธาแต่สำหรับวันนี้เมื่อวานเราคุยกันเรื่องความเป็นมาของการละหมาดตะเราะเวียะห์วันนี้ก็จะคุยกันในเรื่องความประเสริฐนะครับของการละหมาดตะเราะเวียะห์ขาดไม่ได้พี่น้องถึงแม้ว่าจะเป็นสุนัตสำหรับชายและหญิงแต่ถ้าขาดก็ถือว่าขาดทุนแหละครับนะครับพี่น้องครับมีรายงานอย่างนี้ครับท่านอบีฮุรอยเราะห์นะครับท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกว่าผู้ใดที่ละหมาดในเดือนรอมฎอนด้วยความศรัทธารวมทั้งคาดหวังผลตอบแทนจากพระองค์แน่แท้ นะครับแน่แท้นะครับคำว่าแน่แท้นี่ย้ำเตือนเลยนะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมแน่แท้พระองค์จะทรงอภัยต่อบาปต่างๆที่ผ่านมาโอ้โหอัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้อง ผมนี่พอได้ยินอย่างนี้นี่ต้องเร่งรัดในการละหมาดให้มากเลยพี่น้อง นะครับและการละหมาดมากก็จะหนีไม่พ้นการละหมาดตะเราะเวียะห์เลยครับพี่น้องละหมาดอื่นอาจจะ2อาจจะ3อาจจะ4แต่ตะเราะเวียะห์เนี่ย8บวก3หรืออาจจะ20นะครับแล้วแต่จะเลือกเอา นะเพราะฉะนั้นเมื่อได้ความประเสริฐความยิ่งใหญ่มีโอกาสในการที่เราจะนะครับที่เราจะได้รับการอภัยโทษในบาปที่ผ่านมาไม่ต้องไปถามแล้วครับบาปเล็กบาปใหญ่บาปเล็กหมดบาปใหญ่ก็ค่อยๆลดลดจนหมดเลยนะครับพี่น้องถ้าเราทำได้มากๆนะครับถ้าเราทำได้อย่างมากๆนะเราพูดไปแล้วละหมาดตะเราะเวียะห์คนเดียวก็ได้อยู่ไกลมัสยิดก็ละหมาดที่บ้านคนเดียวก็ได้ผลบุญเท่านี้พอครอบครัวด้วยก็เท่านี้พอไปมัสยิดบานเลยพี่น้องเอากันไม่อยู่เลย ทีนี้ก็มีคนถามผมนะฮะว่าอ้าวแล้วฉันเคยละหมาดตะฮัจญุดล่ะ บางคนบอกเอ้ยฉันเคยละหมาดกิยามุตเลนล่ะมันต่างกันยังไงอ้าวผมจะเรียงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งพี่น้องสามอย่างนี้ก็คือการละหมาดยามค่ำคืนเราไม่ต้องพูดถึงวาญิบทั้ง5หรือสุนัตอื่นๆเราจะพูดถึงละหมาดยามค่ำคืนที่เรียกว่ากิยามุตเลน นะครับบางคนก็เรียกตะฮัจญุดบางคนก็เรียกตะเราะเวียะห์ซึ่งมันมีความเหมือนที่แตกต่างกิยามุตเลนก็คือหลังจากที่เราละหมาดอิชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ละหมาดสุนัตนะครับแล้วก็ จะไปนอนนอนไม่หลับนั่งดูละครก็แล้วดูข่าวก็แล้วดูฟุตบอลแล้วนอนไม่หลับ นะฮะพี่น้องก็มาละหมาดนะครับมาละหมาด2 4 6 8แล้วก็ว่ากันไปแล้วก็ปิดท้ายด้วยวิเตรการปิดท้ายด้วยวิเตรเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยขาดวิเตรก็คือขี้นะครับ3เราก็อัดปิดท้าย นะครับอันนี้เขาเรียกละหมาดกียามุตเลนคือยังไม่หลับยังไม่นอนนะครับแล้วละหมาดยามค่ำคืนเป็นสุนัตหลังละหมาดอิชาและสุนัตอิชา แต่หลังจากที่เรานอนหลับไปแล้วตื่นมาตีสองปลุกนาฬิกาตั้งใจเลยจะละหมาดนั่นแหละเขาเรียกละหมาดตะฮัจญุดจะเป็น2เป็น4เป็น6เป็น8แล้วก็ว่ากันไปแล้วก็ปิดท้ายถ้าตั้งใจอย่างนั้นก่อนนอนยังไม่ต้องไปละหมาดวิเตสนะครับเก็บวิเตสเอาไว้แต่ถ้าพี่น้องไม่ตั้งใจจะตื่นก็วิเตสก่อนนอนไปเลยนะครับอันนี้เขาเรียกละหมาดตะฮัจญุดเป็นละหมาดยามค่ำคืนกิยามุลเลนที่หลับไปแล้วแล้วตื่นมาละหมาด และทั้งสองละหมาดนี้พอมาถึงเดือนรอมฎอนนะครับเพราะละหมาดสองละหมาดเนี่ยคนไม่ค่อยละหมาดกันนะฮะแต่พอมาถึงเดือนรอมฎอนเหมือนกึ่งจะเป็นการบังคับให้เราได้ละหมาดยามค่ำคืนดังนั้นหลังละหมาดอิชาทุกมัสยิดทุกที่ก็จะละหมาดกิยามุลเลนยามค่ำคืนก็คือการละหมาดตะเราะเวียะห์จะ8บวก3หรือจะละหมาด20ก็แล้วแต่พี่น้องจะยึดทัศนะไหนก็ได้ทั้งสิ้นแต่เป็นการละหมาดเฉพาะจะถูกเรียกเฉพาะในเดือนรอมฎอนเท่านั้นเองแต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นพี่น้องจะอย่างไรก็ตามทีก็ถือว่าเป็นการละหมาดยามค่ำคืนซึ่งถ้าละหมาดด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและคาดหวังผลตอบแทนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วสิ่งที่พี่น้องจะได้รับก็คือแน่แท้พระองค์จะทรงอภัยต่อบาปต่างๆที่ผ่านมาของพี่น้องไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด นะครับแล้วถ้าเรานอกเหนือจากเดือนรอมฎอนแล้วเราละหมาดอีกละหมาดอีกผิดเราก็หมดไปโอกาสที่เราจะได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ง่ายขึ้นพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับบอกพี่น้องของเราว่านี่คือความยิ่งใหญ่เนี่ยมัดบารักัตความประเสริฐที่เราจะได้รับวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์